ก็สิเว้าได้เฮาก็ยอม
อืมอืม
ว่าค่าไฟมากก็บ่มีค่าน้ำมาก็บ่มีค่าประกันภัยมาก็บ่มีอาเอื้อยเว้าก็แม่นความ เฮาบ่มีได้แปดสิบเก้าสิบมาก็ซื้อซะสี่โลห้าโลบัดนี้นะนมลูกแน่เป็นเพิดลูกแน่แบ่งกันแบบนี้
อืม อื ม อืมอืมอืม
บางนี่ซื้อนมมื้อนี้ซื้อนมมื้อนี้ซื้อข้าวมื้อซื้อเป็นเพิดแบบนี้
โอ้
มันเราบ่ยัก
กินหยังสิแซ่บคือหมู่
นะกินซีนกินปลาคือบ้านคือเมืองก็
เป็นอะไรเอ่ย บ่เคยได้กินบ่หรือว่าแนวใด
ก็กินอยู่ก็แม่นว่า เฮาอยากกินคือหมู่นะว่าเพิ่นว่า เฮิงกินเทื่อหนึ่งก็ได้กินหนึ่งได้กิน สาธุเด้อช่วยผู้ขาแล้ว ให้เจ้าหังเจ้ามี บ่จักแนวเว้า ให้อยู่ดีมีแฮงหาเงินหาคำก็ให้ได้ช่วยลูกช่วยหลานก็ได้
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปาดงเมื่อสุขุสุขคนเด้อเนาะ อามานี้ก็ทางสนกาสิเข้า หรือว่าสิ เข้าไปหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะอันแม่น้องเป๊ปซี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะมอบหมายให้เป็นสะพานบุญเนาะพี่พี่น้องเนาะ อ่าเป็นเงินก็จำนวนหนึ่งพันบาทเนาะก็ซื้อเครื่อง มาให้น้องเพิ่นเนาะเป็นที่นอนหรือว่าผ้าห่มเนาะพี่พี่น้องเนาะ ก็สิถามทางเอื้อยเพิ่นเนาะว่าได้ยินข่าวทางเอื้อยเพิ่นน่ะมีหนี้มีสินว่าพี่น้องเอ้ยคือแบบว่า อ่า บ่มีเงิน เสียนำบ้านเนาะก็ทางสนองก็สิถามทางเอื้อยเพิ่นว่าแม่นแท้จริงบ่หรือว่าใดๆเอื้อยทางเอื้อยเพิ่นมีหยังแน่เนาะที่ยังมีภาระที่ว่ายังบ่ได้แก้ไขพ่อพี่น้องเอ้ย หาจังใดรายละเอียดหรือว่าคำตอบเนาะจากเอื้อยเพิ่นเลยพ่อพี่น้องจังใดทางสนองก็สิเข้าไป ทักทายเพิ่นเนาะตอนนี้ก็สิให้เพิ่นย่างออกมาแต่เฮือนเพิ่นมาหาทางบ้านน้องใบเตยเพิ่นพี่น้องเอ้ยอาจังใดก็ไปเบิ่งไปซ้อมพร้อมกับสาวนวลได้เพิ่นพี่น้องเอ้ยโดย อ่าทางเอ้ยเพิ่นย่างมาแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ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 อ่ะเอาสบายดีเอ้ย
สบายดีสบายดี
อื มโธ่ อีหล่าน้อยก็ออกมาเที่ยวบาดนี่มันยังอะนะคือผมติดปากบาดนี้
ใจเบิ่งลูกเบิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ เออเออ
นั่งนั่ง
เออใช่น้องใบเตย
เด้อใบเตยมาอยู่น้ำเป๊ปซี่เด้อ
เอามาอุ้มน้องดูฮะ ฮะไว้ไว้เอาสบายดีละสบายดี เอฟ ซี
มันยังสบายดีกัน
ดีโอ้ยดีเป๊ปซี่
อ
สบายดีสบายดีเด้อ
ืม เป็นอะไรอีละ
นางน้องละมา
ลงไว้สาวเตยหายเด้อลูกนั่งน้ำสาวเตยเด้อ
อื มอืมอืมอืมอ่ะนั่งลงมักละนั่งลง
อันนี้อันนี้
อืม
ถ้าบ่นั่งบ่ให้เบิ่งโทรศัพท์นำเด้อ
อืม ให้เบิ่งโทรศัพท์ใส่เตยเลยไว้ลูกไว้นั่ง
เออ
นั่งไหม
ลงเลยเตยแล้วบอกนั่งลง
โอ้
นั่งลงดิโอ้ดีแน่มึงเลยนะ
อืม
เฮ้ยล่ะมาหลินบ้าลูก
อ่ายิ้มแล้วบัดนี้คืออันหยังอันดิ้นมันคือเป็นบรางมาเลียวอะนะ
เจ็บปาก
เจ็บปะฮ้อนในบ่
แม่นเจ็บตลอด
กินหยังเลย
กินข้าวนี่นะกินข้าวกินน้ำนี่นะ
อืมอืม
เจ็บตลอดลิ้นเพิ่นหาใส่ยาน้ำหมึกตลอด
อืมอืมอืม อื
โอ้
ใส่ให้เพิ่นตลอด
ม อืม
แน่มือเตยปะ
อ่ะเนาะอ่ามื้อนี้ก็คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิถามเรื่องเอื้อยเพิ่นแหน่เนาะจักนิดจักหน่อยก็เรื่องเกี่ยวกับอ่านี่ล่ะครอบครัวเพิ่นเด้อว่าส่วนตัวเนาะก็ขออนุญาตถามทางเอื้อยเพิ่นก็ได้ยินข่าวยินข่าวว่าทางเอื้อยนี่มีหนี้มีสินบ่เอื้อย
มีแล้ว
มีหนี้หยังเลย
มีนี่ค่านมนี่เวียกบ้านการเมืองอันนี้แหละบ่มีเนาะบ่มีใช้บ่มีจ่าย
อืมเดี๋ยวเราถามตรงๆแล้วก็อ้ายเอื้อยก็บอกตรงๆเด้อว่าอันมีหนี้เท่าไหร่แหละประมาณเท่าไหร่แหละ
เดี๋ยวนี้บ่
ติดหนี้เพิ่นหั้นนะ
ประมาณ นี่เทิงค่านมลูกเทิงค่าบ้านค่าเมืองก็ห้าแสนประมาณห้าแสนนี่แหละ
อื
เดี๋ยวนี้
มประมาณห้าแสนเนาะ
มีมีแต่ส่ำนี้แม่นบ่
โดย
อืม ลีโอ
นี่ลูกเฮ็ดดีๆลูกหลานเฮ็ดดีเฮ็ดนะ
ดื้อเป็นบ่ให้เบิ่งนำเด้อ
<laughs>
อืม
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อสับเตยให้โอ้ยฮะ
เดี๋ยวบัดนี้แหละอันทางเอื้อยยังบ่ได้จ่ายเพิ่นบ่หรือว่าแนวใด
ยังบ่ได้จ่ายแล้วบ่มีให้เนาะว่าเพิ่นว่าได้เงินมากอะซื้อข้าวซื้อน้ำหมดซื้อนมสิให้หมู่ก็บ่มีหมดเฮ็ดได้ซะ
อืม อืมมีมีแบบว่าบางช่วงเพิ่นมาเก็บมาหยังแหละเอื้อยก็ขัดข้องเพิ่นอยู่บ่
ก็ขัดข้องแล้วมันบ่ได้เนาะพอเพิ่นมาเก็บก็ยังบ่ได้มีก็ก่อนอ้ายก็น้องก็มาเก็บยามใดก็บ่ได้มาเก็บยามใดก็บ่ได้อันนี้ถ้ามันตายก็สู้ก็บ่ได้ได้ว่าเออบ่ได้ก็บ่ได้ตัวเองว่ะว่านี่แหละ
อืม โอ้อันนี้คือเป็นเงินประกันภัยบ่เอ่ย
โดย
โอ้ประกันสังคม
เฮือน เฮือนหนึ่งเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
สามสิบเพิ่นหนึ่ง
โอ้ส่ำกันกับบ้านเราเนาะ
อื ม
อืมสามสิบก็มันบ่มีเห็นได้มันเถื่อผัวไปถึงห้าหกสิบก็ซื้อนมลูกก็เหลือเงินสิบสามพันมาเถื่อก็สามพันกีบมากะ
อืม
ได้ซะ
แต่อันทางผัวเอื้อยนี่แบบว่าเพิ่นก็บ่ได้กุ้มบ่
ก็กุ้มไปนั่นแหละเงินเถื่อเงินวันบ่ได้ผัดเบิกเงินเดือนมาเนาะเดือนหนึ่งล้านห้าก็สิกุ้มกินสังก็ซื้อข้าวซื้อนม
อืมๆ
เถื่อก็บ่ได้ไปส่งเบี้ยก็ได้สามพันกีบเพิ่นให้แบบนั้นนะ
อืมๆๆ
มันก็บ่กุ้มเงินสำนั้นเว้าได้ซะแม่นอยู่ดอกเพิ่นไปคู่มื้อก็อยู่ย้อนย้อนหยังไปคู่มื้ออยู่ย้อนว่าคำบ่บ่ไปแฮงบ่ได้กินลูกฮะ
อือๆๆ อืมๆหน้าหลังเนาะ
ผู้นี้แหละผู้ง่อยนี่แหละ แม่นเลย
อืมๆอืม
เมียก็หาบ่ได้อะเด้ยากลูกได้หรอก เด้อ
มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้
นี่ขนมเบง
อืมได้หลายเติบบ่
ได้หาคู่ก็เพิ่นสอแล้วก็ป้า
อืม
นี่ซะ
ยิ้มได้ใส่ตู้เย็นไว้บ่
บ่แช่น้ำไว้
อ๋อ
แช่ใส่เอง
อืม
แช่แล้วก็มันซื่นแล้วก็ตั้งใส่กระซ้ำ
บัดนี้แหละอันเฮาสิถามส่วนตัวเจ้าเนาะอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าทางเอื้อยเพิ่นสิ อ่าคิดเห็นแนวใดเนาะอันนี้ก็คือ อยากถามแล้วก็อยากรู้เนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ดีๆอย่าดื้อ
แต่ทางเอื้อยนี่ เอาลูกส่ำนี้เนาะ แล้วเอื้อยคิดอยากเฮ็ดหมันเฮ็ดหยังอยู่บ่เอื้อย
ก็คิดจะเฮ็ดอยู่มันหักบ่มีเงินมีคำมาได้ซะ
อ
ก็คิดจะเฮ็ดก็จะเฮ็ด
ืม อืม
เฮาผัดบ่มี
แต่ก็ได้ถามแพทย์หมอเพิ่นอยู่บ่ว่าประมาณเท่าใด
บ่ได้ถามนะบ่มีเงินแล้วก็บ่ได้ถามอีก
อืม
เพราะว่าได้ลูกก็ได้อยู่เฮือนเด้บ่ได้ไปได้อยู่โรงหมอ ได้ลูกก็ได้ผู้นี้ก็ได้อยู่เฮือน แบบเจ็บก็บ่ได้เฮิงแบบเฮาก็ได้โลดน่ะนะว่าน่ะซะ
อืมอืมๆ
ก็ยังได้ง่ายอยู่เดะเนาะ
แม่นแหละ แบบเฮาถือผ้าเฮาก็บ่ได้อยู่เว้าน่ะซะ เฮาบ่มีเนาะ
อืมๆ
อยู่ดีๆโอ
ลกกะลกหุ่งก็ไปนำหมู่แล้วจนออกพู้นแหละ
หนึ่งถึงสามมาอยู่ดีๆยศ
อืม
เจ้าเตยได้หนังเจ้าเตย
อืม หนังกับคนขี้ดื้อบ่ <laughs>
ว้าว มึงเถื่อก็มาหาเอื้อยได้ย่างมาหาเอื้อยเตยมึงเถื่อ
อืมอืม
เอ้ยแบบสีมาลิบ่ลูกบ่หลินเตยเนาะ
อ่ะก็เห็นนั่นเรื่อยเดี๋ยวก็ยิ้มเนาะผู้นี้ก็ได้เออ
ยิ้มบ่อม
ก็บ่ได้ขี้คุย
เออบ่อีล่ะ
ป๊าสักลายบ่นะ
อ่า อืมจักไผซักให้บ่
ลายเต็มโตบาดนี้
อ้ายค่ะ
เออผู้ขี้ดื้อนี่แหละเนาะอ้ายได้บ่วะ
อ้าย
น้องเนาะ น้องหรืออ้ายเอออ้าย
อ้าย อ้าย สามปีปลาย
อืมอืม
พี่ต้นแต่ผู้นี้หั้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น ก็
เดี๋ยววันนี้อันเพิ่นมาเก็บอันค่าภัยอันนี้นะค่าประกันภัยนี่ถือว่าโดนนะบ่หรือว่าแนวใด
ก็ประกันภัยก็ฮักกะวัง วันวางเจ้ามาซอยนั่นแหละเจ้ามาซอยแล้วประมาณมื้อหนึ่งมื้อสองเขาก็ซื้อข้าวเนาะเจ้าให้มื้อหนึ่งมื้อสองก็ไปซื้อข้าว สิบโลแล้วก็ใส่หนี้เพิ่นสามพัน สิบโลก็แสนห้าเด้โลสิบห้าพัน
อืมๆ
เขาก็ซื้อข้าวเจ้าโลนึงใส่หนี้เพิ่นสามพันแล้วเงินเหลือเงินสิบพัน
อืม ใช้หนี้ไผเด้
ใส่หนี้กันแล้วเอาข้าวน้ำเพิ่นหาดเทิงนี่แหละพอไปเตยซื้อน้ำ
อืมติดติดเพิ่นไว้ว่าซั่นซะ
ติดสามพัน
อืม
ติดเพิ่นสามพันใส่หนี้เพิ่นก็พอดีเบิดเงินเจ้าซอยเจ้า
อืมๆ
แล้วเงินสิบพันก็พอดีเพิ่นนั้น อยากน่ะเป๊ปซี่ผู้นี้ก็ซื้อให้เพิ่น ลูกอย่าเฮ็ดลูกหลานอย่าดื้อลูก
อืม ผู้น้อยหั้นบ่
ผู้อ้ายบ่ดื้อบ่ดื้อเพิ่นให้เด้
อืมๆ
บ่ดื้อเด้ บ่ดื้อเด้อ
แบบนี้แบบว่าเวียกบ้านการเมืองนี่คือทางเอื้อยนี่ขัดข้องตลอดแม่นบ่
แม่นเฮาบ่มีเฮาบ่ได้บางเทื่อเฮาบ่ได้เด้เพิ่นมาเก็บซบหนึ่งซบสองก็บ่ได้เลย เพิ่นก็ว่าเว้าเนาะเพิ่นมาเก็บเพิ่นติเพิ่น
ถือถือว่าจักศพแล้วนี่ ที่เอื้อยบ่ได้เสียนี่
หากระสบเดียวอันนี้แหละ
โอ
ศพเดียวนี่แหละแต่ก่อนก็แม่เสียเฮาบ่มีเด้
้ อืมๆ
บัดนี้อ้ายน้องก็เว้าเก็บค่าไฟก็บ่มีเก็บค่าน้ำก็บ่มี เก็บค่าประกันภัยก็บ่มีเพิ่นว่าแนวนี้ เฮาก็บ่มีก็เฮ็ดได้เฮ็ดอะไรมันบ่มี บ่แม่นว่าบ่อยากเสียว่ะ อย่าดื้อลูก
อย่าดื้อบักละอย่าดื้อ
เอาแล้วเท้าอันนี้ หายแล้วหายก็ยอมเฮ็ดได้มันบ่มี หาย หลายคนเฮาเกิดมาก็อยากมีแล้วมันบ่มี มันบ่มันบ่ได้ได้ใน
อืมก็คือว่าแหละมันก็เนาะ
ก็คือตามันไอ้ก็น้องเห็นนั่นแหละ
อืมถ้าบ่มีก็คือเว้าแหน่ขุดเขี่ยใส่ก็บ่มี
แต่ว่าแต่เก่ายังว่าไปหาดำไห้ดำนารับจ้างไปได้ก็บ่ได้ยากยากผู้เป็นง่อยอีเด้
อื
ไปใช้ได้เป็นแนวนี้แล้วนี่
ม ใช้แพมเพิร์สได้เนาะพวกนี้ก็อืม
ใส่เป็นเพิดใส่ตลอด นั่นปะ
ยากลูกเลยก็ผู้น้อยอีก พอดีลำบากไปไสก็ยาก
นี่แหละเฮามันบ่มีมันนี่แหละไปกันเนาะเอ้ยเว้าก็แม่นของเพิ่นมาเก็บกะ เฮามันบ่ได้ยอมให้ได้ซะ
อืม
เพิ่นสิเว้าได้เฮาก็ยอม
อืมๆๆ
ว่าค่าไฟมาก็บ่มีค่าน้ำมาก็บ่มี ค่าประกันภัยมาก็บ่มีอาเอื้อยเว้าก็แม่นความ
อืม
เฮาบ่มีให้ได้ซะ ได้ ได้ได้ ได้เอ้ยล่ะดีใจบ่เปล่า ฮะ ฮะ
หรือคิดว่ามัน
อืม
เป็นแบบนี้เทื่อบัดหน้าบัดในเด้สมมุติบ่มีเงินค้ำให้เพิ่นเด้ซะ
มีก็เฮ็ดได้เพิ่นคือเพิ่นเว้าหั้นแหละค่ะว่าตายก็บ่ได้เด้อประกันภัยบ่ได้ก็บ่ได้เฮ็ดบ่มีบ่มีเฮ็ดได้ซะ มันบ่มีเฮ็ดไปหาสิไปกู้ไสไปยืมอยู่ไส ยอมแหล้ว ก็มีแต่ยอมแหล้วเฮ็ดได้ก็บ่ได้ก็บ่ได้
แต่ว่าผัวเจ้านี่คนอยู่ปากเซนี่
คนปักเซพวก
เออแบบว่าโยกย้ายมาอยู่พี้แม่นบ่
แม่นแหละ
อืม
นี่แหละลูก
แต่ว่าเราบ่ได้อยู่เรือนบ่แต่ละมื้อ
บ่ได้อยู่จักมื้อบ่ได้อยู่คืนนี่ก็ไปก้านก็
แล้วไปเฮ็ดเวียกหยัง
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ก็บ่ได้กิน
ได้เฮ็ดเวียกหยังเอ่ย
อืม
เอาเบี้ยลงนำไปเฒ่าอิ่มเด้เคยไปเฒ่าอิ่มอยู่เด้
อืมรายเดือนบ่เพิ่นเฮ็ดหรือรายวัน
เดือนหนึ่งตะกี้เดือนละล้านมันเพิ่นขึ้นให้ล้านห้าเดี๋ยวนี้
อืม
นะเพิ่นขึ้นเป็นคนเก่าเลยเด้เฮ็ดหลายปีนะเพิ่นแล้วเพิ่นขึ้นให้
อืมๆๆ
ไปเฮ็ดได้ซะบ่เฮาอยู่บ่แฮงบ่ได้กิน บ่ได้คำอยู่มื้อหนึ่งสองมื้อบ่มีข้าวมาบ่มีขนมลูกกิน
อืม ถือว่าข้าวนี่ก็บ่ได้ซื้อขั้นเป็นกระสอบเนาะเอ้ยเนาะ
บ่ได้ซื้อแล้วเฮาเฮาได้ส่ำใดเฮาก็ซื้อส่ำนั้น
อืม
ซื้อเป็น
สมมุติว่า
อืมๆๆ
โลเนาะมายิบมาย่อยแม่นบ่
แม่นคำเฮาได้ คำเฮาได้ซื้อหลายๆเฮาก็ซื้อหลายแน่สมมุติว่าได้แปดสิบเก้าสิบเฮาก็ซื้อซะสี่โลห้าโลแบบนี้นะนมลูกแน่เป็นเพิดลูกแน่แบ่งกันแบบนี้
อื ม อืมๆๆๆ
บางนี่ซื้อนมมื้อนี้ซื้อนมมื้อนี้ซื้อข้าวมื้อซื้อเป็นเพิดแบบนี้
โอ้
มันเราบ่ยั้งเงินอะไรนี่แหละเออน้องเอ้ย
อืมๆๆ
ได้
เบิดแนวหนึ่งก็ยังแนวหนึ่งเนาะ
อ้ายจักสิว่าแนวใดเนาะชีวิตคนเรามันก็คือว่าแหละทุกคนมันก็อยากมีอยาก
แม่น แม่นเลย
ได้รับได้ดีทุกคนนั่นแหละแต่มันก็ดิ้นรนไปแล้วมันก็พอส่ำนั้น
ได้ลูกใส่ อยากกินแนวแซ่บๆนำบ้านนำเมืองก็บ่ได้กินดอก
อืม
เฮ้ย ไปยิ้มใส่เพิ่น
เคยกินหยังแต่ละมื้อ
อ้าวกินนั่นแหละปองป้า เจ้ามาซอยอะไรไข่ก็ยังอยู่หาหกหน่วย
อืม
กินปองป้าเมื่อคืนนี่หั่นมื้อเช้านี่ต้มเขียดพอไปกาด
อืมอยากกินหยังแซ่บๆคือหมู่
นะกินซี้นกินปลาคือบ้านคือเมืองก็
เป็นแนวใดเอ่ย บ่เคยได้กินบ่หรือว่าแนวใด
ก็กินอยู่ก็แม่นว่า เราอยากกินคือหมู่นะว่าเพิ่นว่า เฮิงกินเทื่อหนึ่งก็ได้กินหนึ่งได้กิน
อืม แต่ก็ชุดแบบว่า อยากแต่ว่าบ่ได้กินจั่งซี้บ่
แม่นบางเทื่อเราคิดก็ยังโอ๊ยคิด สมมุติว่าสิกินซี้นบัดนมลูกก็บ่มี
อืม
อย่าแล่นลูก
บ่แล้วก็สิกหลังบิดหน้าเนาะ
แม่น
ขาดเขิน
วิดหน้าวิดหลัง
อืม
โอ๊ยเราอยากกินซี้นอยากกินปลาคิดสินมลูกเออดื้อลูกอย่าดื้อ ก็เบื่อไป
ไปไปเตยพาน้องไปไปไสอีหล่ะไป
เก็บลำไยไปแม่เตย
พาน้องไปไปเพิ่นว่าเพิ่นแข้งเพิ่นขาพี่น้องเอ้ยเอาพาน้องไปไปอืม
เก็บลำไยเด้อ แม่นให้น้องในพวกนึง
อื
ใส่ลิโอดื้อ
ม
เก็บลำไยเลยเตยลูกไปเดี๋ยวเตยพาไป
เบิ่งเอาเบิ่งก็เล่นใช่ไม่เกิด
เว้าแล้วก็ชีวิตแบบว่า
ใส่เกิบ
ขาดเขินแบบอยากกินของแซ่บก็บ่ได้กิน
ใช่ ดี อ่ะใส่ผิดเบื้องเปลี่ยน เปลี่ยน
อืม
ใส่ดีลูก
หยุดเปลี่ยนก่อน
แต่ใส่ถึกเบื้องไอ้เตยพาไปเหม็นมังลำไย
สิกหน้าบิดดังแบบว่า
ตอนนี้อยากหยังคะที่สุดเลย เอาที่สุดเลยที่แบบว่าอยากกินแต่บ่มีโอกาสได้กินอะนะ
ดีๆลิโอ มึงว่าพื้นไว้ กินก็บ่ได้แม่นอยากกินตัวเองอยากเราให้อยากให้ลูกได้กินว่ะผู้นี้แหละอยากได้ให้กินซี้นกินปลาแม่น
หลักๆนี่คือลูกเนาะ อืม กับข้าวเพิ่นหั้นแหละเนาะใช่เนาะ
แม่น กับข้าวกับน้ำเพิ่นหั้นแหละเฮาหาบ่ปานใดดอกกินหยังกินไป
อืม อืม
อืม
สุดห่วงที่สุดก็คือลูก
แม่น
ผู้นี้แหละ
อืม
ผู้นี้ไปบ่ได้
เนาะแบบเราก็ช่วยเหลือตัวเองบ่ได้นะพี่น้องเอ้ย
ส่วนใดก็เด็กน้อยเนาะกินพริกกินเกลือบ่ได้ว่าซั่นซะ สิได้ชิ้นแห้งชิ้นหยังมาให้ลูกก็อืมบ่ได้กิน
กับ เพิ่นนั่น เจ้าของเอาให้ก็สองตอกสามตอกก็ไว้ยำให้ลูก
อืม
บ่อนเฮ็ดเวียกนะพ่อเอามาก็ไว้ยำให้ลูก ตัวเองก็บ่ได้กินกับพ่อกินไปเป็นหยังก็
อืม
เกิดต้นว่าเพิ่นผู้นี้บ่คือหมู่
อืม
แบบนั้นซะ
คิดใจแต่ผู้นี้แหล้วเนาะ
อืมแม่นเฮาหันกินหยังก็ได้ สุดจะผู้มันน้อยมันกินหยังบ่ได้ กินก็ยังหยำให้กินนะ
แบบว่ามาเบิ่งสภาพเพิ่นเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะความรู้สึกแบบว่าท้อไปเบิดทุกอย่าง คิดอันน่ะเรื่องเงินเรื่องคำก็บ่มี
บ่มี
เออแล้วมาคิดดูต้นลูกอีกบาดนี้แบบว่ามีภาระให้แก้หั้นนะ เอออยากไปหาเงินก็ไปบ่ได้
บ่ได้ไปหาบ่ได้ไปบ่ได้
อืม ก็ได้แต่นั่งเบิ่งลูก ไปซื้อของกินแบบมันแพงๆแหน่บัดคิดเห็นลูกซะ
นมลูกมาแล้วแพงๆก็คือโอ้ยลูกบ่มีนมกินแล้วก็ยาซะ
อ่า นมลูก
กินหยังก็กินไปเฮ้ยเอ้ยผัวว่าเฮ็ดได้ลูกก็บ่มีแนวกินเป็นเพิดก็บ่มีนมก็บ่มี
อืม อืม
เอาผู้ใหญ่กินแจ่วกินจุแล้วก็แล้วขอแต่ว่ามีข้าวกิน
อืม
ก็แม่นความลาวล่ะเว้าก็ ไป โอ้ยล่ะเว้าบ่
อืมเว้านำบ่นะ
เว้านำเพิ่นบ่ เว้านำเพิ่นบ่ลูกบ่เว้านำเพิ่นเด้อ
อืมอืม
เฮ้ย
อ้าวเนาะมีแต่คือเว้าหั้นแหละเนาะสู้ต่อไปเฮ็ดแนวใด
อดทนเนาะสร้างลูกเต้าใหญ่
เท่าใดมัน อ่าแม่น จักสิว่าจั่งใดเราก็ได้
เอ๊ะ
อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าเนาะเข้ามามื้อนี้ก็คือเป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเพิ่นก็เอ็นดูสงสารทางอีหล่านี่ล่ะ
โดย
น้องเป๊ปซี่เนาะ
โดย
อ่า เพิ่นก็เห็นนอนอยู่ในพื้นมื้อน่ะเนาะแล้วเพิ่นก็ย้านแบบเจ็บตนเจ็บโตทางน้องเพิ่นนั่นแหละ
โดย
เลยอันน่ะให้ทางสนวนนี่ซื้ออ่า ผ้าปูเนาะผ้าปูที่นอนของน้องอะไรแบบว่ามันสามารถแบบว่าเก็บก็ได้เนาะ
โดย
อ่า ลองมึงบ่อีหล่ะ <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนี่
ก็ยันหมด ยันหมดครบเด้ นี่ดิ
มีผ้าห่มมีเด้ออันเนาะนี่
แล้วสวัสดีเนาะ
นี่ก็
เอ้ย
น้องใบเตยก็ไปเลยผู้ตัวช่วยนี่
เออ เอ้ย ดิ
ตัวช่วยไปแล้วนี่เนาะมันเป็นผ้าผ้าอันผ้าปูบอนเด้อเอ้ยเด้อนี่เด้อ
โอ้ยเอ้ยล่ะได้บ่อนงามเลยนะนี่ได้
อ่า อ่า ผ้าปูบอนอันนี้อันนี้
เอ้ยเอ้ย
นี่เนาะอันนี้ผ้าแป้เด้อ
โดย
ผ้าแป้ อ่ะพอได้ห่มเพิ่นว่าเนาะอ่ะ นี่ก็อืม
โดย เอ้ยล่ะได้บ่อนงามเลยเด้อ
อืม นี่แท้ได้จะวานอ้ายสิมาจักสิขึ้นไปยอง <laughs> บ่เฮ็ดบ่
อืมบ่เฮ็ดอันดื้อซื่อๆบ่ของน้องน่ะบ่เฮ็ด
อื มอืมอืมอืม เนาะ เอาก็คือทางเอื้อยเพิ่นเนาะ อ่ะเนาะก็คืออันทางแม่เพิ่นซอยเข้ามาเนาะหนึ่งพันบาทไปพี่น้องเนาะ แล้วก็ซื้ออันนี้แล้วก็ผ้าห่มที่นอนของน้องเพิ่นเนาะ ก็ส่วนที่เหลือก็ สิบ่ฮอดห้าแสนได้บัดนี้แต่ว่าทางเฮาก็สิจกเพิ่มแล้วก็สิให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะแก้ไขที่มันอ่าจำเป็นก่อนเด้อเด้อ
โดย
เอ่อให้เจ้าเอาไปใช้หนี้ใช้สินเพิ่นซะเนาะ
โดย
อ่าเฮาก็คือว่าได้อยู่นำบ้านนำเมืองแม่นบ่
โดย
มีบ่มีก็คือว่าอันแหละมันก็ เฮาก็ขอโอกาสเพิ่นหลายมื้อแล้วเฮามีก็ไปใช้เพิ่นบัดนี้
แม่น
อืม ก็คือว่าอะไรบัดมีบัดบ่มีเนาะมันแบบเวลามันขาดเคินพ่อพี่น้องเอ้ยมันก็ยากยากแหน่หน่อยหนึงมันก็บ่สะดวกสำบายเนาะ
โดยแม่น
ซอกมาหาบ่ทันเนาะ
แม่นแม่น
ทันแล้วอ้ายเอาน้องเอ้ยคือแนวนี้แหละ
อืม อ่ะจั่งใดก็สิให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะไปแก้ไข เรื่องอันน่ะหนี้สินพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ายังค้างคา
อาดีใจนำน้องเป๊ปซี่แหล้วเนาะอีหล่ะได้ที่นอนใหม่แล้วเนาะ
อืม อืมอีหลายสิได้กิ่งบ่
โอ้ย ใจหลายๆ
<laughs> เอาเอ้ยเป็นเงินกะห้าแสนเด้อ
โดย
อ้าวให้เจ้าไปใช้หนี้ใช้สินเนาะ
เด้อขอบใจหลายๆเด้อไอ้น้องเอ้ย
โดยอาจังใดก็คือให้ทางเอื้อยอวยพรอวยไสให้ทาง
โอ้ย
อ่ายายพังไทยเนาะ
สาธุเด้อช่วยผู้ขาแล้วให้เจ้าหังเจ้ามีบ่จักแนวเว้า ดีใจนำสิเนาะให้อยู่ดีมีแฮงหาเงินหาคำก็ให้ได้ช่วยลูกช่วยหลานก็ได้ให้สุขกายสบายใจเด้อช่วย
อืม
จักแนวเว้า
เป็นอะไรเอ่ยความรู้สึก
ดีใจ
ดีใจบ่
แม่นแหละ
อืม
ช่วยวิทย์หนี้วิทย์สินผู้ขาก็ได้บ่ได้เป็นหลายดอกห้าแสนยังบ่มีให้ได้ซะ
อืมจักสิว่าแนวใดเนาะทางเราก็ได้
อืมแต่ว่าตอนนั้นก็เอาเอาไปใส่เพิ่นเนาะ
ฮ่า อ่า อืม
โดย
บ่ได้อันนั้นนั่นแหละ
มีแต่เอาไปใช้เพิ่นเด้อเอ้ยเด้อ
วิทย์ วิทย์หนี้นำเนาะ
อ่า เราก็สิได้เบาวางนำแม่นบ่
โดย
แม่น
อืม
โดย
ค้างไว้หลายบัดเป็นล้านบัดแฮ่งยากอีกบัด
อืม
ครอบครัวเราบัดจับหน้าบิดหลังเนาะมีน้อยเราก็ช่วยให้เพิ่นสมน้อยพอได้บิดเบาเบาไปนำ
แม่น แม่น แต่ว่าโฮมไว้มันก็หลายเนาะอืมเราก็คือว่าอันนี้มันหาบ่ได้นี่แหละมันก็ส่ำนี้ก็แก้ไขเพิ่นไปก่อนอืมอืมอืมอ่าจั่งใดก็คือเว้าแหน่เนาะเอ้ยมีแต่สู้ๆเนาะอ่าเบิ่งลูกเบิ่งเต้าให้ดีคือเว้าอันแหละสุดความสามารถผู้เป็นพ่อเป็นแม่หั้นล่ะเนาะ
โดย โดย โดย
เออเอาทางเราก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยก็
นั่นแหละจังบ่อยู่พ่อก็อยู่บ่ได้บ่มีกินอยู่กะ
อืม
แต่ว่าเราก็ไปการกบการเขียดมาพอได้ก็เมื่อยก็แม่นได้ไป
อืม
อยู่
ยันลูกบ่ได้กินเนาะ
นมลูกนั่นแหละเพิ่นบ่ได้กินแล้วเพิ่นให้อันนี้ฮะเพิ่นบ่ได้กินแล้วเพิ่นให้
อืม หาแนวมาขายบ่หรือว่าแนวใด
ก็คำได้หลายก็ขาย
อืมก็คือเจ้าแม่นบ่
แม่นแหละขายกับเพิ่นผู้มามาเอาในเฮือนเพิ่นแม่ค้าหั้นนะคำได้หลายหวังฝนตกหั้นน่ะได้สามโลสี่โลแล้วกบก็โลหนึ่งห้าสิบ
อื มอืม อืมอืม
อืม
มันหลายเดี๋ยวนี้มันบ่ได้แล้วข้าวยาวเลย
อืมอืมอืม
กินก็ยังยากสามสี่ตู้คืนนี่ก็
อืมก็ไปทุกมื้ออะเนาะ
อืม
ก็ไป
เลิกจากเวียกประจำแล้วก็ไปหาแบบนี้เนาะ
แม่นแหละ ถ้าฝนตกจั่งได้ไปฝนตกมันบ่ได้กบเขียด
อืมอืมอืมเอามีแต่สู้ต่อไปเข้มแข็งหั้นล่ะเอ้ย
ไป โอ้ย
อ่าอาจั่งใดมื้อนี้ก็ทางเราก็ดีใจนำเนาะที่มีทางยายใจดีเพิ่นทางแม่พู้นล่ะเพิ่นก็ช่วยสู้อุปถัมภ์เข้ามาก็ถือว่าเอ้าทางเอื้อยก็ได้แก้ไขแล้วล่ะเนาะบัดนี้
โดยขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อแม่เอ้ยอะ
อ่า
ขอบมกขอบใจซอยผู้ขายได้ได้อิ่มตื้นตันไปเบิดดีมกดีใจบ่จักแนวเว้าแนวว่า เจ้าอยู่ดีมีแฮงซอยลูกซอยหลานก็ได้เป็นโฮมโพมีให้ลูกให้หลาน แลผูกไปบ่ได้นี่เฮ็ดได้ซะขาก็ได้ เอาเตอทูญาไปไว้ดอกทูญาไว้
อ้าวน้อยละเนาะอ่า
ทูญาอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อซอยเป๊ปซี่เป๊ปซี่น้อยๆซอยอีหล่าก็ได้โอ้ยดีใจ
อืม อืม เลย
เว้ย
อ่าจั่งใดทางเฮาก็
เงียบเปื่อยๆอยู่เพิ่น
มอบสิ่งมอบของหรือว่ามอบเงินจำนวนห้าแสนให้เอื้อยเพิ่นเรียบร้อยแล้วเพื่อพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็คือเว้าเนี่ยกลับป้าเด้อเอื้อยเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยขอมกขอบใจหลายๆ
อืม จั่งซั้นล่ะเนาะสู้ต่อไปเฮ็ดได้ใด
โดยโดย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อ่ะสบายดี
อื
โดยโดย
ม ใจขอบใจ
อ่ะน้องพี่พี่น้องมื้อนี้ก็คืออ่าทางสนก็มอบสิ่งมอบของให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะ